พ่อแม่พี่น้อง มึงดูเห็ดกลุ่มนี้เฮาได้คือเก่านะจ๊ะ มายามใดก็ได้ แต่ว่ามันได้ 30 40 ดอกบ่จ้ะเนี่ย แต่ว่าอันดอกน้อยเนาะ หม่องเดียว หม่องเดียวพอเลยจ้ะ หม่องนี้เฮาสิกองไว้หม่องเก่าเลยจ้ะ หม่องนี้เฮาก็กองไว้อีกแล้วจ้ะ มึงดู มึงดู เดี๋ยวนี้จะเหยียบเห็ดนะครับ ดอกด้วยจ้ะ ฮะ Finner du sopp? Det var stor. ได้ปะ ได้อยู่จ้ะ ไม่ได้ปลูกกะ
Ja.
Ja. โอ้ย ได้แล้วดอกนี่ โอ้โห ดู เอา ถ้าเอาอันเนาะ ถ้าอันละอัน เอาไปซ้ำละเป็นพลัส เฮ้ย ปุตตะไม่ได้อันละ ป๊าด เห็ดออกหลายเด้อพี่แม่พี่น้องเอ้ย
Men jeg har ikke kniv.
Men det går se.
Men jeg har ikke kniv.
Ja, kan du plukke?
Ja, men jeg har ikke kniv.
Jeg kikker litt. ลืม บ่แม่นลืมเอามีดหน่อยมาให้อยู่หั่นนี่ อยู่มาแม่จิเธอพอเนาะ อย่าเหยียบเห็ดนะครับเด้อ อย่าเหยียบเห็ดนะครับเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เฮา
Det er noen som spiller golf.
เขามีคนมาเล่นกอล์ฟอยู่ข้างนอก มื้อนี้ คลานไป คลานเข้าไป เก็บเห็ดนะจ๊ะ เอ้ย ดอกนี้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย Ser du tre i den igjen hen? Tre. Se, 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 se. Ja, มึง โอ้ เขาคลานไปแล้วจ้ะเนี่ย สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon in Norway plukker sopp på golfbanen
นี่ igjen. เราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า แต่วันนี้เห็นหนุ่มเยอะมาก หนุ่มมาตีกอล์ฟเยอะมาก เราจะได้เห็ดเยอะมาก มันหนุ่มๆ ไหมคะ มาดูกัน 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 วันนี้พาหนุ่มน้อยเข้าป่านะคะ ออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ เยอะมากเลยนะ คนตีกอล์ฟเยอะมากนะคะวันนี้ วันนี้คนตีกอล์ฟเยอะมาก เขามีการแข่งขันกันแน่เลย นี่นะคะ เขาเล่นกัน เล่นกอล์ฟกัน อากาศดีมากวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆ แล้วคนเล่นกอล์ฟก็คงจะสนุกสนานกันน่าดู คนนี้อยากเล่นกอล์ฟนะคะ ตอนนี้ แต่ยังไม่ได้เริ่มเรียนตีกอล์ฟเลย น่าจะช้าไป จะเอเลยนะจ๊ะ หนึ่งดอกจ้ะ เข้ามา บ่ได้มาโดนแล้วจ้ะ ป่านี่ เข้ามาส่องเบิ่งอีกกัน กำลังขึ้นนะพี่น้องเอ้ย ปุตะปิคือเก่าจ้ะ จักมันจังได๋
Det er jo sopp her.
Ja.
Noen igjen.
<laughs> ลูกชายมานำเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ลูกชายมานำเด้อจ้ะ โอ้ย เห็ดมัน อันนี้เอาไว้จ้ะ ไว้ซะ เฮาสิกองไว้หม่องเก่าเลยจ้ะ หม่องนี้เฮาก็กองไว้อีกแล้วจ้ะ มึงดู มึงดู เดี๋ยวนี้จะเหยียบเห็ดเด้อครับเด้อ แต่ว่าอันตะปุติปิหน่อยๆนะจ้ะ เฮาวางไว้นี่ก่อนเนาะ มึงดอกนี่เฮาดู มีสามดอกแล้วจ้ะ ฮะ Finner du sopp? ลูกชายเห็นเห็ดแล้วจ้ะ มันดอกน้อยๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแห้งๆเนาะจ้ะ บ่นั่นปานใด แต่ว่ามันเริ่มขึ้นหลายอีกแล้ว เออ พี่น้องเฮา โอ้ย เต้ เห็นลูกชายยืนเฝ้าเห็ดมาให้แล้วจ้ะ โอ้ ตะปุตะปิขึ้นมาอีกแล้ว เนาะจ้ะ วันหยุดบอกให้มาเฮ็ด ออกมาอีกแล้ว แต่ว่าเห็ดรอบนี้อาจสิบ่ใหญ่คือรอบเก่าแล้วจ้ะ เพราะว่ามันแห้งเนาะ ดินแห้งจ้ะ เฮาค่อยตัดขาเทื่อเดียวเนาะจ้ะ นี่ปะ มารอบนี้เห็ดตุปุตุปิคือเก่าแล้วจ้ะเนาะ เอามา ออกมา ตุปุตุปิแล้วจ้ะ ไข่เห็ด ย่างบนไป นี่มาอีกแล้วจ้า อู้ย โยฮันเนส อู้ kom og hjelp meg. Det var stor. อีกแล้วดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ ได้ปะ ได้อยู่จ้ะ แม่น ย่างมามื้อนี้ก็ ก่อนสิเข้าป่าก็ได้กินเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ เพราะแม่นมันออก มันเริ่มออกหลายแล้ว Kan du ta den? Kom. Ja. Ja, plukka. โอ้ย งาม ดอกงามๆ ลูกชายเก็บให้หน่อยเร็ว เก็บ Plukka. ไม่ได้ plukka.
Ja.
Ja. โอ้ย ได้แล้วดอกนี่ โอ้โห ดู เอา ta alla oppi samla en plass. Oi, borta med det andra. ไปบอกลูกชายเก็บ ใส่ได้ย้อนได้ไหม มาเข้าป่าแล้ว มึงดูจ้ะ มันตุปุอยู่พุ่นหน่วยหนึ่ง เออ หน่วยหนึ่งว่าซั่น ตุปุอยู่พุ่นดอกหนึ่ง Kan du gå inn i her? Inni der, det er en stol. Stoler, sopp inni der. Gå og se det.
Ødelagt.
Jeg bare gå og se. Er noe ødelagt sopp? Har noe ødelagt sopp? Gå og se.
Hvem er det som ødelagt sopp?
Hva er noe ødelagt sopp?
Vi må nå gå hjem.
Nei, vi må gå og lete med.ป๊าด Johannes. ป๊าด Johannes.
Mamma.
ฮะ โอ้ ดอกขาลายก็มีแล้วจ้ะเบิ่ง โอ้ย มึงลูกชายเห็นละ Du må gå inn skikkelig. ลูกชายหมุนป่าเข้าไปแล้วปะเนี่ย ไปเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง Johannes, hjelpa mamma plukke. ป๊าด เห็ดออกหลายเด้อพี่แม่พี่น้องเอ้ย
Men jeg har ikke kniv.
Men det går se.
Men jeg har ikke kniv.
Ja, kan du plukke?
Ja, men jeg har ikke kniv.
Ja, jeg kikker litt. ลืม บ่แม่นลืมเอามีดหน่อยมาให้โยฮันเนส Du må ikke ta på nå. อย่าเหยียบเห็ดนะครับเด้อ อย่าเหยียบเห็ดนะครับเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เฮา
Det er noen som spiller golf.
เขามีคนมาเล่นกอล์ฟอยู่ข้างนอก มื้อนี้ คลานไป คลานเข้าไป เก็บเห็ดนะจ๊ะ ว่ากลุ่มนี้แม่สะใจมากเลย Kan du hjelpe meg nå?
Ja, men jeg kan ikke plukke sopp når jeg spiller golf.
Ja, de spiller ute. เอาไปรวมกับที่เดิม Ja, kan du hjelpe meg å samle alle en plass? Ja, nå går vi og klipper.
Du knekker den.
Ja, ta det med alt. Gå bort. โยเนส นี่ดอกหนึ่ง สองดอก โยเนส อุ้ย สามดอก อุ้ย เนี่ย โอ้ เก็บให้มาม่าหน่อย นู่นหนึ่งดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก Ja, เก็บ
Han begynte å bo det her.
Nei, to, det går jo rundt og rundt. Og så kan
Hvor går det?
Ja, oppi der. Kom, den en stor da. Ja, เก็บ ให้ลูกชายเก็บเลยจ้ะ Ja.
Skal jeg plukke den?
ให้ลูกชายเก็บ
Hæ?
Nei, det er stensopp เห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ ป๊าด อีกสามดอก พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เร็ว เร็ว มาสิเก็บ Kom igjen, det er tre igjen. Stora. เอ้ย ดอกนี้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย Ser du tre i den igjen her? Tre. Se, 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 se. Ja, มึง โอ้ เขาคลานไปแล้วจ้ะนี่ เก็บก่อนจ้ะ ว่าอยู่ในมือก็เต็มมืออยู่ ว่าสิเอาไปวางกับหมู่ซั่นว่าซั่น โอ้ย หักซ้ำ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยจ้ะ Kom og hjälpa mig här också.
Du har så mye lilla.
Ja. Ja. Kan ta den med mig.
Men mamma, her borte.
Ja.
Det er så mye lilla på bakken.
Ok. Det her, her. Tre.
Hvorfor?
Hvor er lilla? Hva er lilla?
På bakken der.
Ta den med. Hvor lilla? ลูกชายว่าอีหยังสีน้ำ ได้ล่ะ Hvor er se? Jeg ser ingenting, jeg. Oi!
Å, det er flugga. Flugga spiser blåbær og bæsjer. นี่พี่น้องเอามารวมอีกแล้วจ้ะ
Hvorfor bæsjer alle det?
<laughs> ย่างไปย่างมาเนาะ สิเหยียบเห็ด เห็ดตะปุตะปิอยู่เด้อจ้ะ โอ้ย må ikke ta på sopp der, nå ta på det sopp.
Ja, men
ลูกชายเหยียบเห็ดแล้วจ้ะ ลูกชายเหยียบเห็ดหน่อยแล้วจ้ะ เอาเหยียบ เหยียบแล้วเฮาไปซะจ้ะ เพราะว่า
Den da?
โอ้ เอา
Det var den du snakket om.
ไหน เสียนเลย ลูกชายเหยียบแล้วเอาไปจ้ะ มันตายแล้วล่ะเบิ่ง โอ้ย มาเนี่ย หนึ่งดอกจ้ะ ดอกมันใหญ่ปานใด Gå og hente. ขอ เอาตะกร้า ตะกร้าห้อยอยู่ต้นไม้พุ้นจ้ะ เพิ่งเข้าป่ามาเด้อ อย่า เข้ามาเด้อ อย่า เดี๋ยว
Mamma. Hvor er korga?
เดี๋ยวฮะ Inni hånden din. <laughs> เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู เห็ดกลุ่มนี้เฮาได้คือเก่านะจ๊ะ มายามใดก็ได้ แต่ว่าดอก มารอบนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เพราะว่ามันเหมือนว่ามันร้อน แล้วมันหนาว มันร้อน มันหนาว เห็ดเลยออก เห็ดเลยเกิดช้านะจ๊ะนะ เบิ่ง นี่ดอกงามๆ เบิ่งเด้อ เบิ่งเฮาได้จักดอกจ้ะ ป๊าด นอบโยเนส ไหวบ่เนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 มันได้ 30 40 ดอกบ่จ้ะเนี่ย แต่ว่ามันดอกน้อยเนาะ มึง หม่องเดียว หม่องเดียว พอเลยจ้ะ หม่องนี้ มึง ตัดขากันจ้ะ ตัดขาเนาะ นั่งตัดขาเห็ดจ้ะ
Så mamma begynner å skjære sånn.
เดี๋ยว เอ้ย จิสุดละ
Fungerer ikke.
มานั่งตัดขา
Kniven min fungerer ikke.
มื้อนี้ลืมเอามีดมาให้ลูกชายตัดขาแล้วจ้ะเนาะ ก็เลย แม่ก็เลยตัดผู้เดียว
Mamma, kniven min fungerer ikke.
ลูกชายบอก มีดใช้บ่ได้ว่าซั่น มันก็เลยตัดขา แม่ตัดขาจ้ะ เพราะมีลูกมาเป็นหมู่กับพ่อจ้ะ เห็นไหม มื้อนี้วันหยุดเนาะ อร่อยไหม ได้แต่ดอกจ้ะ อันนี้ มันบ่ทันได้ใหญ่
Denne kniven var god.
มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่ามันเน่าเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกมาแหม เฮาเก็บเอาเลยจ้ะ เพราะว่าเก็บไว้มันก็เน่าแหม ดอกน้อยๆ จั่งซี้ เฮาเก็บเอาเลย ดอกใหญ่ๆ เมื่อกี้เน่าจ้ะ ยิ่งดอกจั่งซี้ ลุ้นกันว่าสิได้บ่ เด้อ มันเน่าหมดเลยจ้ะ เน่า เห็ดรอบนี้เน่าจ้ะ เพราะว่ามันอัน นี่ดอกนี่ได้อยู่ เน่า ปุ้ย กินข้าวเช้ากับไข่ข้นเนาะ กินขนมปังกับไข่ข้นมามื้อนี้จ้ะ ก็เลยเอากล้วยมาซื้อๆ มาให้ลูกชายกิน เช้าๆ กินอาหารเช้าเรียบร้อย เฮาก็ออกกำลังกาย ในป่าเห็ดคือเก่าจ้ะ มาเจอกลุ่มเล่นกอล์ฟ กลุ่มบักใหญ่หนึ่งมื้อนี้ นี่เขามีการแข่งขันหยังกอล์ฟกัน เต็มเลย ตีกอล์ฟปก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 อยู่ข้างนอกจ้ะ เฮาก็เก็บเห็ด เก็บเห็ดในป่าคือเก่า ว่าเห็ดสิวายแล้วเด้จ้ะ แต่ว่ามันฮ้อน หนาว มันฮ้อน ฮ้อนๆ หนาวๆ ฝนตกเนี่ย เห็ดออกแล้วว่ามันใหญ่บ่ใหญ่แหม เห็ดรอบนี้ออกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ออกมาดอกน้อยๆ ก็เริ่มสิบานแล้ว ขาก็เน่าเน่าเด้ แต่ก็ได้อยู่จ้ะ เฮาเอาแบบเป็นดอกๆ ไปจั่งซี้เลย ปีที่แล้วเห็ดเกิดให้เฮาเก็บฮอดเดือนตุลาเด้อจ้ะ ถึงเดือนตุลาเด้ ปีที่แล้วนี่ ไทยอุดรเพิ่งเก็บเห็ดช่วงนี้ล่ะจ้ะ ช่วงหลังที่โยฮันเนสเปิดเทอม ไทยอุดรมาเก็บเห็ด แต่ปีนี้เฮาเก็บช่วงปิดเทอมมาเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันหลาย เก็บมา 2 เดือนแล้วยังบ่เบิดจ้ะเห็ด เก็บ
Jeg vil sopp.
ฮะ Vil sopp?
Jeg vil sopp.
Vil du sopp? Ja, da kan du plukke.
Jeg vil finne mye sopp,
Ja,
så vi kan gå hjem.
Ja, ลูกชายบอกอยากได้เห็ดหลายๆ <laughs> สิได้กลับบ้านจ้ะ ได้เห็ดหลายๆ แล้วสิได้กลับบ้านว่าซั่น เฮาก็สิได้หลายอยู่ตั๊ว เพราะว่ามาฮอดนี่บ่ทันได้เข้าไสอยู่จ้ะ ก็ได้นี่ก็ได้เกือบประมาณ 30 ดอกแล้วมั้งเนี่ย คิดว่านับบ่ถ้วนจ้ะ แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ถ้ามันดอกใหญ่นี่ตาเดียวบ่พอละจ้ะ เฮาเอาตาน้อยมามื้อนี้ ก็ตาน้อยมาจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มีสำรองถุงแล้วก็เป้ ถ้าเกิดมันล้นเฮาก็ใส่เป้ เอาใส่เป้ก็เห็ดบ่เน่าดอก เห็ดบ่เละเด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันดอกแข็งจ้ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วกลุ่มแรก Nå går videre. ไปต่อ ไปต่อครับ โยเนส ถือกระต่าให้มาม่า
Jeg vil sopp, så vi kan gå hjem.
ฮะ
Sopp.
ซบ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โยฮันเนส ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห